เราจะต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่น ทีมในแต่ละวันนะคะก็เปลี่ยนไปทุกวัน รวมถึงผู้โดยสารที่เราจะเจอค่ะก็เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกัน หน้างานเราจะปรับตัวยังไง เข้าใจคนอื่นได้ยังไง เวลาทำงานอะไรคือสิ่งที่สำคัญ สวัสดีค่ะ เบียร์ค่ะ สิริโสภาสมมาตรนะคะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ กับสายการบินนกแอร์ค่ะ ศิษย์เก่าสาขาการจัดการธุรกิจการบินค่ะ คณะวิทยาการจัดการ พี ไอ เอ็ม ค่ะ จริงๆก็เริ่มเริ่มตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะ ก็คือแบบได้เริ่มแบบนั่งเครื่องบินเนาะ แล้วก็เริ่มแบบเริ่มชอบอะไรเงี้ย เริ่มชอบจากการแค่ขึ้นเครื่องไปเที่ยวเฉยๆ แล้วก็มองเห็นมีพี่แอร์โฮสเตสอยู่ เหมือนเวลาที่เราแบบทำอะไรพี่เขาเข้ามาคอย take care ดูแลอะไรเงี้ย ก็เหมือนได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เขาบนเครื่องค่ะ พูดว่าเออมันไม่ได้แค่มีเรื่องของการบริการอย่างเดียวนะ มีแบบเรื่องของความปลอดภัยด้วย แล้วก็เลยแบบยิ่งสนใจเข้าไปใหญ่ค่ะ แล้วก็ได้ไปศึกษาด้วยตัวเอง ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออเป็นอาชีพหนึ่งที่ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะทำ ก็รู้จัก พี ไอ เอ็ม นะคะจากรุ่นพี่นะคะที่โรงเรียนเก่าก็คือพี่เขาจบแล้วแล้วก็ไปเรียนต่อที่ พี ไอ เอ็ม ได้พูดคุยกันว่าโอเคมันมีคณะสาขาที่เออเราก็ต้องการอยากจะเรียนค่ะแล้วก็ได้รู้ถึงวิธีการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะว่ามีการเรียนควบคู่ไปกับการฝึกปฏิบัติงานนะคะรวมถึงก็มีทุนการศึกษาด้วยค่ะก็เลยหลายๆอย่างรวมกันก็น่าสนใจแล้วก็อยากจะมาเรียนที่นี่ค่ะ พอเข้ามาเรียนนะคะก็ประทับใจในตัวบุคลากรอาจารย์ก่อนค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นอาจารย์ที่เขามีประสบการณ์การทำงานจริงๆในสาขาวิชาชีพนี้ การสอนก็จะไม่ได้แบบเป็นเนื้อหาวิชาการอย่างเดียว แต่เขาจะสอดแทรกประสบการณ์ที่เขาเคยได้รับมาค่ะ ผ่านในห้องเรียนให้กับพวกเราได้เรียนรู้ด้วยเคสกรณีตัวอย่างอาจารย์คะอยากรู้เรื่องอันนี้อันนี้อันนี้เขาก็จะเล่าจากประสบการณ์การทำงานจริงๆของเขาค่ะ ซึ่งมันก็ให้เราได้มองเห็นในมุมมองนั้นมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงสื่อการเรียนการสอนของที่นี่ด้วยนะคะ มี mock up ค่ะ แล้วก็เรื่องของการออกไปฝึกงานจริงๆก็ชอบมากเลย เพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงาน แล้วก็เอามาปรับใช้ได้ในอนาคตค่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะก็ไปฝึกงานที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเป็นสาขาสีลม จะได้ลงในสาขาที่แบบเน้นการใช้ภาษาหน่อย ต่างชาติก็ได้แบบสนทนา conversation เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์เริ่มต้นที่ดีค่ะ แล้วก็ฝึกความอดทนได้รู้สึกว่าโตขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยปีหนึ่งเลย ส่วนปีสองก็เบียร์ไปที่โรงแรมแชงกรีล่านะคะแชงกรีล่าโฮเทลแบงคอกค่ะ อยู่ที่สาทรนะคะทำอยู่ในส่วนของ receptionist ค่ะ แล้วก็ เอฟ แอนด์ บี ค่ะของ Horizon Club Lounge ค่ะ ก็จะเป็นแขกที่เขาจะมาพักประจำทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการดูแลแขกเพิ่มมากขึ้นอีก แล้วก็ตรงนี้ได้ใช้ภาษาเยอะมาก เพราะว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของลูกค้าก็เป็นต่างชาติหมดเลย รวมไปถึงเพื่อนร่วมงาน trainee ค่ะก็มีต่างชาติด้วย ก็เลยรู้สึกว่าดีมากเลยที่แบบฝึกงานที่นี่ ปี สาม ก็มาฝึกงานกับ Thai Lion Air นะคะ อยู่ในส่วนของ Ground Service ค่ะที่ดอนเมืองสนามบินดอนเมืองนะคะ อันนี้ก็ได้ฝึกงานหลากหลายเหมือนกันนะคะ ได้ตั้งแต่ทำ ground ตั้งแต่หน้าเครื่องแล้วก็ที่ gate แล้วก็ที่เคาน์เตอร์เช็คอินรวมไปถึงแบบ Lost and Found ในส่วนของแบบกระเป๋าด้วยค่ะ ก็ได้เรียนรู้ในส่วนงานภาคพื้นรวมๆค่ะ แล้วก็มีหน้าที่หลากหลายดี ปีสุดท้ายไปฝึกที่ไหหนานแอร์ไลน์ค่ะ ก็ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็เป็นสายการบินจีนนะคะ อันนี้ก็ได้ฝึกภาษาที่ สาม เพิ่มมากขึ้น ในห้องเรียนนะคะ มีส่วนที่เราได้เรียนรู้ภาษาจีน แล้วก็จะรู้คำศัพท์ประโยคคร่าวๆที่เกี่ยวกับการบินอะไรเงี้ยค่ะ ข้อดีของ work based education นะคะ นอกจากในเรื่องของทักษะอื่น ๆ ที่มันเป็น skill ด้านนอกอะค่ะ เบียร์คิดว่าส่วนสำคัญก็คือพวก ทักษะข้างใน soft skill ต่าง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น การที่เราไปฝึกงานแต่ละที่อะค่ะ เราจะเจอกลุ่มคนที่หลากหลาย แล้วก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งแต่เซเว่นเราเจอรูปแบบหนึ่ง สนามบินเจอรูปแบบหนึ่ง โรงแรมรูปแบบหนึ่ง พวกนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเราเหมือนแบบได้เรียนรู้มาในแต่ละส่วน เพื่อที่เราแบบเอามาทำงานอย่างเงี้ย เราได้แบบรู้จักว่าแต่ละคนเราจะหน้างานเราจะปรับตัวยังไงบ้าง เราจะเข้าใจคนอื่นได้ยังไงบ้าง เรารู้แล้วว่าเวลาทำงานอะไรคือสิ่งที่สำคัญ ต้องตรงต่อเวลารับผิดชอบ รู้จักการปรับตัวอะไรพวกนี้ค่ะเป็น soft skill ต่างๆ ที่เบียร์คิดว่าจากการแบบ work based education อะได้ได้รับมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ คุณสมบัติที่เบียร์คิดว่าควรจะมี เบียร์ว่าสำคัญสุดคือทัศนคติในเรื่องของการทำงานมากกว่า เพราะว่าเราจะต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่น ทีมในแต่ละวันนะคะก็เปลี่ยนไปทุกวัน รวมถึงผู้โดยสารที่เราจะเจอค่ะก็เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เราจะต้องปรับตัวแล้วก็ดีลกับสถานการณ์หน้างานค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของการตรงต่อเวลา แน่นอนว่าสายการบินเนี่ยให้ความสำคัญมากในเรื่องของเวลานะคะ ก็ตั้งแต่เราก็ต้องพร้อมสำหรับตัวเราเองด้วย ถ้าเกิดเราไม่พร้อมแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบปฏิบัติงานก็อาจจะกระทบกับเพื่อนร่วมงานกับทีม รวมไปถึงแบบผู้โดยสารได้นะคะ แล้วก็เรื่องที่สามทีมเวิร์คค่ะ คิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญไม่ได้ทำงานคนเดียวค่ะ ก็ทำงานร่วมกับคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสามารถที่จะปรับตัว แล้วก็ทำงานร่วมกับคนแต่ละคนได้ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆว่าอาชีพลูกเรือนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งเรารู้เลยว่า requirement มันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็การแข่งขันยิ่งถ้าในไทยก็ค่อนข้างจะสูงมาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องๆ เตรียมความพร้อมกับตัวเองสายการบินมาเมื่อไหร่ก็จะได้พร้อมลงสนามได้เลยค่ะ การที่เราไปฝึกงานแต่ละที่อะค่ะ เราจะเจอกลุ่มคนที่หลากหลาย แล้วก็แตกต่างกันไป แต่ละคนเราจะหน้างานเราจะปรับตัวยังไงบ้าง เราจะเข้าใจคนอื่นได้ยังไงบ้าง เรารู้แล้วว่าเวลาทำงานอะไรคือสิ่งที่สำคัญ รู้จักการปรับตัวอะไรพวกนี้ค่ะเป็น soft skill ต่างๆ ที่เบียร์คิดว่าจากการแบบ work based education อะได้ได้รับมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ